ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูนำโดยพันตำรวจเอกสุพัฒน์สุภกำเนิดผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูเข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา แปดนาฬิกา ณ สถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้โอกาสนี้พันตำรวจเอกสุพัฒน์สุภกำเนิดผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวคำกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเพื่อให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูที่เข้าร่วมพิธีทุกคนได้แสดงความจงรักภักดีปฏิญาณตนที่จะมุ่งมั่นเป็นข้าราชการที่ดีใต้เบื้องพระยุคลบาทน้อมนำพระราชปณิธานและพระบรมราโชวาทต่างๆมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและปฏิบัติราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชนสังคมและประเทศชาติ